สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2564 มาให้ FC หรือแฟนๆ ได้เบิ่งได้เป็นแนวทางกันครับ เหมือนเดิมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับ มื้อวานนี้วันที่ 21 ให้วิ่งรูด 6 กับ 4 นะครับ ให้ตัวเดียว 6 ให้ตัวกันหรือว่าตัวระวัง ที่แรกว่าสิบ่ให้ครับ ตัดสินใจให้ 2728 นะครับ ก็มา 72 ครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติก็มาวิ่งรูด 4 ล่างครับ ฮานอย VIP ก็มาวิ่งบนครับ ให้เบิ้ล 66 ครับ ก็มา 66 นี่เนาะครับ เมื่อวานนี่ครับ มาตามต่อครับ มื้อนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2564 ครับ มื้อนี้ให้เด่น 2 กับ 3 ครับ วิ่งรูด 2 3 ครับ ฟันตัวเดียวครับ ตัวเดียวให้ 2 ครับ ตัวเดียวให้ 2 เบิ้ลกะ 22 33 นี่แหละครับ บ่กล้าตัดครับ ตัดตัวใดออกตัวนั้นเลยครับ เบิ้ล แล้วแต่พี่น้อง FC สิเลือกเจาะเอาครับ ครับ สองตัวเจาะก็มี 23 25 27 28 34 35 36 37 ครับ สามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดให้ก็มี 322 ครับ 635 538 237 782 ครับ ตัวกันบ่ได้เขียนลงครับ มื้อวานนี้บ่ได้เขียนผัดออกครับ มื้อนี้ก็เลยเขียนให้เลยครับ เพราะว่าคันบ่เขียนคันออกมาก็เสียดายครับ เพื่อมีคนตัดเนาะครับ กัน 57 58 ครับ ตัวกัน กัน 57 58 เด้อครับ ครับ หวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจก็จัดครับ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ